โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโบการ์ดและวันนี้เราจะมารีวิว starter deck ยูกินะครับสามกล่องนี่เก่งเลย
ของเลดของ Red Demon Dragon เป็นของเสริม
อ่า
deck แจ็ค โดย เป็นเสริมของมาชุดนี้เก่งในระดับหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่ามีอะไรมั่ง
ใช่ ครับผม โอเค เชิญ
อ่า
รูปกล่องก็เป็นอย่างนี้ structure deck นะครับผม
การ์ดนี้เป็นของโคนามิ
อ่า
ค่ายของโคนามิ
โคนามินะครับ
เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานของการ์ดเกมครับ โดยหนึ่งกล่องจะมีนี่โทเค็นแจ็ค อันนี้เป็นแคมเปญเหรอชุดนี้
อืม
สนาม
นี่ซองเป็นโคนามิเลยนะฮะเนี่ย
ใช่
โอเคแล้วก็มีสนาม
แล้วก็ สนามกระดาษธรรมดาเลดไลเลดเดมอน
นี่เรเดมอน สวยนะครับเนี่ย
แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีซองที่เอาไว้สุ่ม secret อันนี้เปิดมาแล้ว
อ่า
โดย secret อันนี้คือ จะมีอยู่ประมาณห้าแบบ เดี๋ยวอีกแบบอยู่ไหนเลย อยู่ในอยู่แถวนี้ อ้าวเฮ้ยไปไหน
หนึ่งซองนี่มีเหมือนกันไหมครับ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนกันแต่จะมีสุ่มซี
หรือว่าสุ่ม
secret แบบหนึ่ง เหมือนจะมีสุ่ม secret แบบหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวแป๊บนะ
อาจจะตาลายนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุมกล้องมาอยู่เลยแป๊บนึง
stop แป๊บ stop แป๊บ เจอละ โอเค นี่จะสุ่มมันจะมีแบบนี้ อันนี้ อันนี้เราจะสุ่มเป็น secret ใบหนึ่ง โดย ที่ ประมาณจะมีสกา Red Demon สกาไลท์ อันนี้ตัวที่เคยออกมาแล้วมีราคาระดับหนึ่ง ตอนนี้ reprint มาถูกแล้ว
อ่า ครับผม
อันนี้ secret ที่เปิดได้สามกล่องนะครับ อันนี้เปิดแกะมาแล้วเพื่อลดเวลา
ใช่ หลักๆคือตัวนี้พวกพวกนี้คือรีมา
อ่า อันนี้สองใบที่เป็นใบใหม่
หรือว่า
อันนี้ reprint เป็นสี่แบบ
อ่า อ่า ของ reprint ก็คือสี่แบบนะครับ ก็คือนี่สี่แบบ
เดี๋ยวไม่ใช่สี่ห้า
ห้าแบบ โอเคห้าแบบห้าแบบ
ซองหนึ่งมันมีหกอ่ะ
ซองหนึ่งมีหกใบ
เฮ้ย ไม่ใช่ เออห้าถูกละไอ้นี่หมดเลย
ใช่ไหม ห้าหรือหกหกใบเนาะโอเค
หกหก โดยจะเป็นแบบนี้
โอเคครับผม ก็ของดีทั้งนั้นเลย
ใช่ เป็นเอ็กต้าไอ้ไอ้ที่อยู่ในซองนี้คือเอ็กต้าหมดเลยเอ็กต้ายูกินี้ใส่ได้สิบห้าใบ
อ่า โอเค
อันนี้ที่
Lost อันนี้ Lost Stick หรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่
มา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 
คนละเกมนะ
คนละเกมคนละเกมครับ โดยอันนี้เป็นซองสุ่ม อันนี้ซองสุ่ม reprint กับการ์ดใหม่
อ่า
และอันนี้เป็นตัว deck
อ่า ตัวเด็ก
โดยขึ้นหน้าโดยตัว Isolator นะครับ
อ่า
อ่ะละมาแกะเลยยังอันนี้เหนียว
อันนี้คือเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับ จากญี่ปุ่นนั่นเอง
ครับครับของโคนามิครับ การ์ดเกมโคนามิ
อ่า จุ๊บ
ออกละ
สุดยอดมากเลย
โดยตรงข้างหน้านี้จะเป็น เอส อาร์ นะครับ อันนี้ เอส อาร์ Isolator ตัวใหม่ ของตัว อันนี้ พวกนี้จะเป็น การ์ดใหม่
นี่การ์ดใหม่นะครับ
แล้วก็อันนี้
การ์ดสวยอันเนี้ยฟอยล์สวยมากเลยครับ
แล้วก็อันนี้ Extra Reprint ที่มีราคาในระดับหนึ่ง
อ่า
อันนี้
สี่ใบนี้
ครับ Red Nova Super Nova Scarlight อันนี้ Scarlight อันนี้ Brain แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้จำชื่อไม่ได้
อืม
เป็นของสามัญที่เอาไว้ใส่กับ deck มังกรได้ครับสองใบนี้
อ่า เก่งมาก
เก่งมาก
โอ้รู้สึกว่าฟอยล์สวยและการ์ดแข็งมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เป็นของญี่ปุ่นครับ ของแท้มีแค่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ
ครับผม
โอเค โดย อันนี้การ์ดใหม่
อืม
เอาที่ ตัวนี้ก็ได้มา ตัวนี้ก่อน Isonator ตัวนี้
ก็คือใบนี้
ใบนี้
อ่าใบนี้ ดูดู art มัน art สวยมากเลยโอ้โห
ดูอาร์ตกันอ่า Take Isonator ใบนี้ครับ เอฟเฟก ใช้ได้ turn ละครั้ง เอฟเฟกหนึ่งกับสองนะครับ ใช้ได้แค่เพียง turn ครั้ง เมื่อการ์ดนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ หรือปกตินะครับ สามารถนำมอนเผ่าปีศาจ ดะเลเวลไม่เกิน สี่ จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือครับ ยกเว้นตัวนี้โซอิโซเนเตอร์
อือฮึ
การ์ดมีชื่อว่าโซอิโซเนเตอร์
อืม
และในช่วง turn ที่เหลือ จะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษจาก extra ได้ยกเว้น monster synchro มังกรธาตุมืดเท่านั้นนะครับ
อ่าซิงโค
แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองนะครับ ถ้า เราควบคุม การ์ดอยู่บนสนาม แล้ว ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์แล้วเราควบคุม Red Demon อยู่ให้ ให้รีมูฟการ์ดนี้ออกจากสุสานแทนการทำลายครับ เมื่อถูกทำลายเมื่อการ์ดอยู่ในสุสานเมื่อ
อ่า
Red Demon ตายครับแซกตัวนี้ออกแทนแทนการโดนทำลาย
ครับผม โอเค
เมื่อ Red Demon ออก field อันนี้ของใหม่ อ่ะ วิอิโซวิทอิโซเนเตอร์เอฟเฟกการ์ดนี้สามารถเชิญแบบพิเศษในชื่อนี้ด้วยเอฟเฟกต์หนึ่งได้แค่เพียง turn ละครั้งแล้วก็เอฟเฟกต์สองใช้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์หนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเราควบคุม monster ธาตุมืดห้าดาวสูงกว่าที่อยู่บนสนาม เราสามารถสั่งอัญเชิญการ์ดแบบพิเศษจากมือลงมาบนสนามได้ครับ
อือฮึ
เมื่อเรามี monster ธาตุมืดห้าดาวอยู่อ่ะแล้วก็สั่งนี่อยู่ในมือกระโดดลงมาได้
อ่า
เลเวลสองเอฟเฟกต์สองนะครับ ถ้าการ์ดนี้ถูกลงสุสาน เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์ที่เป็น Red Demon Dragon ที่ระบุอยู่ในเอฟเฟกต์การ์ดขึ้นมือได้ก็พวกนี้ครับ
อือฮึ อ่า
สอง
สมัยนี้สมัยนี้สมัยนี้
นี่สาม
สมัยนี้โอเค
แก๊งนี้สามใบนี้โอเค
โอเคสมัยนี้
แล้วแล้วก็ เราจะรีวิวแค่ใบใหม่ครับพวก reprint น่าจะรู้กันอยู่แล้ว อ่าไอ้นี่ใบใหม่
ใช่ อ่าใบใหม่อ่ะใบใหม่ครับ
จังฟู การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในมือหรือในสุสาน เราสามารถส่งการ์ดใบอื่นในมือเรา หรือการ์ดที่เราควบคุมอยู่ลงสุสานเพื่อกระโดดการ์ดใบนี้ลงมาได้แบบพิเศษ และถ้าเราและใน turn นี้เราจะไม่สามารถเชิญแบบพิเศษจาก extra ได้ยกเว้น monster synchro ธาตุมืดเผ่ามังกรเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็เลเวลสอง เราสามารถเลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของเราหนึ่งใบ ส่งลงสู่ ส่ง เลือก monster ที่บนสนามที่หงายหน้าบนสนามหนึ่งใบ แล้วส่ง monster tuner ใบนั้นลงสุสานเพื่อทำให้ลดดาวได้
อือฮึ
ลดดาวหรือเพิ่มดาวได้ตามที่ส่ง ถ้าเกิดส่งสามก็จะลดสามหรือเพิ่มสามก็ได้ครับ
อ่า
เป็นของเอฟเฟกต์ใบนี้เมื่ออยู่บนสนาม
อือฮึ
อ่า ใบต่อไปก็มา มาตรงนี้
อ่ะเก็บไปก่อนปุ๊บ
เก็บไปก่อน นี่ ขี้ใบใหม่
ไปไหนก่อนดี
เอาเวทก่อนดีกว่า อันนี้ของดีของดี
อ่า
ของดีของ deck นี้เลย เวทต่อเนื่องที่ทำให้ deck นี้เล่นง่าย
วันนี้เนาะ
ใบนี้
โอเควันนี้ครับ
อ่า เอฟเฟกต์หนึ่งสองหนึ่งสองและสามในชื่อนี้ใช้ได้เพียง turn ละครั้งนะครับ เอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับ ในช่วง main phase ของเราครับ สามารถนำ Red Demon หรือ Red Demon Dragon ที่ระบุอยู่ในเอฟเฟกต์การ์ดจาก deck หนึ่งใบขึ้น จาก deck หรือจากสุสานขึ้นมือได้ครับ เป็นสั่งใช้นะครับ แล้วก็เลเวลสองครับ เมื่อเรามี Red Demon อยู่แล้วเราควบคุมการ์ดอยู่บนสนามและทำการประกาศโจมตีเราสามารถเปลี่ยนสภาพ monster คู่ต่อสู้ ที่ควบคุมทั้งหมดเป็นความป้องกันได้ครับ
โอเค
อ่า เมื่อเราประกาศโจมตีครับ เวทต่อเนื่องปุ๊บสั่งปุ๊บสั่งคว่ำมอนทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามครับแล้วจะเล่น
อือฮึ
combo กับ Red Demon ครับ พอ Red Demon จะเล่นกับพวกมอนที่ไม่ได้ตีหรือมอนป้องกันครับ
อืมตัวนี้เองเรดามอน
Red Demon ก็แก๊งพวกนี้เออ แก๊งพวกนี้
โอเค
แก๊งมันเป็น synchro deck เป็น Red Demon เลย
อ่า
ของกล่องนี้ไม่มีปัญหาครับ เล่นผสมก็ได้นิดหน่อย และถ้าเรามี monster ที่หงายหน้าเป็นสนามในผู้เล่น เมื่อ monster ของผู้เล่นใดถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์เราสามารถอัญเชิญ Red Demon จากสุสานได้
อืม
ถ้ามี Red Demon อยู่ ถ้าเรา ถ้า monster ผู้เล่นใดถูกทำลายจากการต่อสู้เอฟเฟกต์เรากระโดดได้ครับ
อือฮึ
เป็นใบชุบ
อ่า
เป็นกับเป็นเวทต่อเนื่องที่สุดเจ๋งของบล็อกนี้
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย นี่ไฮไลท์ที่ทำให้ Red Demon ใบเก่า ดูมีอะไรขึ้นเยอะ
อ่าดูมีประโยชน์นะครับนี่
นี่ใบนี้ใบนี้ ใบเก่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับคือใบนี้เอง
เป็นร่างเป็น Red Demon ร่างแรกเมื่อสิบปีที่แล้ว
บอยสวยมากเลย
อันนี้
อ่าดูใบนี้ก่อน เวทเวทมนต์
เลือก Red Demon ที่เราควบคุมอยู่ ในข้างต้นที่เราควบคุมอยู่ เมื่อ เมื่อการ์ดใบนี้ต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้าม สั่งใช้เอฟเฟกต์ดังนี้ เลือกเพิ่มพลังพันหนึ่งหรือคู่แข่งไม่สามารถสั่งใช้การ์ดสวนได้
อือฮึ
ตอนมันตอนสั่งตีไป
อ่า
แล้วก็เลือก monster ข้างต้นที่โจมตี เปลี่ยนเป็นสภาพป้องกันและทำความเสียหาย ใส่ส่วนต่างคือตีทะลุ แล้วก็มี และอีกเทคหนึ่งสร้างความเสียหายสองเท่า
อืม
เป็นเทคเป็นการที่ใช้ได้ครับ แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะมัน search กับรีขึ้นรีไซเคิลได้
<laughs> ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่ใส่เนี้ยใส่ติดไว้
โอเคโอเคใส่เนาะ
แต่มันรีได้
โอเคก็ก็ติดไว้ก็ดีนะครับ
ใบเดียว อันนี้
ไหนมาไหน
อันนี้โทโทเค็อันนี้กับดัก ไปใหม่เลือก monster Red Demon ที่มีพลังเลือก monster หนึ่งตัวที่มีพลัง สองพัน มากกว่าที่อยู่บนสนามโดยผู้เล่นใดก็ได้นำ monster นั้นออกจากเกมจนจบ turn ถัดไป ในขณะที่เราควบคุม Red Demon Dragon อยู่ หรือ synchro monster ที่มีชื่อ Red Demon Dragon อยู่ที่ระบุในชื่อ ให้นำ Red Demon จาก deck ขึ้นมือ อ่า สั่ง move แล้วก็เลือกเอาครับว่า จะนำการ์ดขึ้นหรือเอาการ์ดจากสุสานมาหมอบ
อืม
เป็นของดีเอาไว้รีทรัพยากร
โอเค
นี่ใบนี้สุดสุดเจ๋ง
สุดจริงเลย
เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วเราควบคุม Red Demon อยู่ หรือ synchro monster ที่ระบุในชื่ออยู่ สามารถเลือกการ์ดที่อยู่บนสนามผู้เล่นหนึ่งใบทำลายทิ้งได้ครับ
อ๋อ
เมื่อฝ่ายสั่งใช้เอฟเฟกต์ก็เปิดใบนี้สวนสั่งใช้เอฟเฟกต์นี้สวน แล้วก็เอฟเฟกต์สองครับ เราสามารถเลือก monster synchro ธาตุมืดที่อยู่นอกเกมอยู่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ เออ ถ้ามี Red Demon อยู่นอกเกมก็ใช้ text level สองสั่งกระโดดมาได้
อ่า
เป็นกับดักสุดแข็งแกร่ง
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย แล้วก็ไฮไลท์ของบล็อกนี้ Red Demon ตัวใหม่
โอเค
จะนับ อ่าใบนี้ อันนี้เป็น secret Red Demon ตัวนี้นับว่าเป็นชื่อของตัวเก่าด้วยครับ
อ่านั่นเป็นชื่อตัวเก่าสุดใบนี้ที่ถืออยู่
ใบนี้
ใช่อันนี้ก็คืออันนี้ตัวใหม่
ใช่ Red De Red Red Demon Dragon ตราบใดเมื่อการ์ดง่ายๆอยู่ในสุสานหรือ อยู่บนสนามหรืออยู่บนสุสานจะนับชื่อเป็นตัวนี้ตัวเก่า
อ่าคือก็คือร่างเก่า
ใช่
โอเค
แล้วก็ เอฟเฟกต์สอง ถ้าอยู่ในโซน monster และถูกลงสุสานสามารถเชิญพิเศษ Red Demon Dragon จาก Extra Deck ได้ และการอัญเชิญแบบพิเศษครั้งนี้ถือว่านับเป็นวัตถุดิบในการเชิญ synchro
อืม
แล้วก็ส่งลงสุสานอัญเชิญมา แล้วก็สามารถทำลาย monster ทั้งหมดบนสนามคู่แข่งที่อยู่ในรูปแบบโจมตีได้ครับ
โอ้
เทคแรงอยู่ครับ
สุดยอดครับ
เป็นของใหม่ที่เอามาเสริมทับ Red Demon
อ่า
ได้ดีครับ แล้วก็ reprint บล็อกนี้ก็มีที่เจ๋งๆก็มี
แล้วก็
อันนี้ ของ
อ่าก็ที่ reprint มานะครับ
รีบัตเตอร์
อืม
นี่ไหก็ประมาณนี้นะครับของ reprint ที่ที่ดูดีในบล็อกนี้
อ่าของ reprint
ถ้าสนใจหาสินค้าชิ้นนี้หาได้ตามร้าน Official ใกล้บ้านเลยนะครับ
ใช่หรือว่าสั่งจากทางเราก็ได้กับร้าน R card shop นะครับผมสามารถสั่งกันได้นะครับ
อ่าใช่ครับ ครับโอเค
โอเคบล็อกนี้เลยถ้าสนใจนะอันนี้ออกมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนน่าจะประมาณเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วนะครับโอ้โหก็ยังเป็นสินค้าที่ใหม่อยู่นะครับผมก็ออกมาเดือนแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้
คือใครอยากเล่นยูกิก็ซื้อชุดนี้สามกล่องจบเลย
จบเลย
หรือจะเติมซื้อเติมแผ่นแท็บนิดหน่อยก็ได้ครับ ก็ใช้แข่งได้เลย
อ่า โอเคครับผมก็จบแล้วเนาะ
จบแล้ว
โอเคสวัสดีเอ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบาย